มาขออ่านกัน เช็คจะเสริมอ่ะเช็คจะเสริมอ่ะไอ อาการเป็นไงไหนบอกสิ
คือผมเคยเคยเคยโดนโดนเคย
เคยโดนเคยโดนของ
โดนของคือกินน้ำมนต์แล้วจะอ้วกเลย
เคยกินกินน้ำมันอ้วกเลย
อ้วกเลยครับแล้วตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มันหนักคือว่านอนไม่ได้
อ่ะ นอนไม่ได้เลย
คือตอนนี้มันท้องอืดตลอดเวลาแล้วก็จะ ตอนคือจะปวดผมก็ต้องต้องลุกไปสวดมนต์
อืม
พักหนึ่งแล้วนอนอยู่ได้พักหนึ่งแต่ท้องก็อืดเหมือนเหมือนกินอิ่มตลอดเวลา
อืม อืม
เวลาตอนเนี่ยที่นั่งนี่ก็ยังอืดอยู่
อืมอืม
อย่างนั้นเนี่ย
อืมก็จะละอดีตเคยโดน ปากกระถางอ่ะโอเคเอาธูปให้เขาที่ฐานนะสิ่งที่ไม่ดีให้มันหายวันนี้นะเดี๋ยวนี้จัดการให้ภูตผีปีศาจมนต์ดำทั้งหลายที่อยู่ในตัวอยู่ในกายนะ จำไม่ได้เลยคุยเป็นชั่วโมงเมื่อกี้ ผีออกปุ๊บลืมเลยนี่กูคุยกับผีด้วยคนวะเนี่ยเมื่อกี้ อืม
นี่ไม่ใช่บ้านฉันนะ
โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่บ้านครับอันนี้เป็นวิมานอสูร ที่ที่ตกลงกันไว้จบโม <laughs> กูไอ้เหี้ย เอาอุ้ยลืมไปภาษา เข้าคนลาวมาเนี่ย มาใกล้ๆ
ไอ้เนี่ยหาย
อืมเอา <laughs> ไปบอกกับแฟนนะว่ายังไงเออบอกกับแฟนเราว่าโอเคตรงนี้หายตรงนี้หายเดี๋ยวจะดีขึ้น
ไม่ฉันไม่มีแฟนฉันตัวคนเดียว
เอาตัวคนเดียวอีกเอาตายแล้วบอกคนดูแลแล้วคนดูแล อ่ะเขาจำไม่ได้แล้วคุณลุง
ไม่ใช่ หาเงินเพื่อนเอียมิตรที่ดี
เขาจำไม่ได้แล้วตอนเนี้ยที่คุยเมื่อกี้เป็นชั่วโมง จำไม่ได้เลย ลืมแล้วโอเคเอาเดินมาหลับตานะ ห้ามลืมตาเด็ดขาดไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรภูตผีปีศาจนะหลับตานะ เวสอผูสอเวสอผูสอมาเวสอผูสอเวสอผูสอไปเวสอผูสอไปเวสอผูสอเวสอผูสอไปเวสอผูสอเวสอผูสอไปผีไปเวสอผูสอเวสอผูสอไปเวสอผูสอเวสอผูสอไปเวสอผูสอไปเวสอผูสอไปเวสอผูสอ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 ตักเคาะทอวุฒทางตักเคาะทอวุฒทางล่างไปดึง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 ตักเคาะทอวุฒทางตักเคาะตักเคาะทอวุฒทางไปตักเคาะทอวุฒทาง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 ไป ตักเคาะทอวุฒทางตักเคาะทอวุฒทางตักเคาะทอวุฒทางไปตักเคาะทอวุฒทาง ตักเคาะทอวุฒทางไป ตักเคาะทอวุฒทางตักเคาะไอ้ผีไม่ออกไม่ออกตักเคาะทอวุฒทางตักเคาะทอวุฒทางตักเคาะทอวุฒทางไปตักเคาะทอวุฒทางตักเคาะทอวุฒทางตักเคาะทอวุฒทางตักเคาะไปตักเคาะทอวุฒทางตักเคาะทอวุฒทางไป หลุดไปไอ้ผีหลุดออกไปซะหลุดไปหลุดไป หลุดไป หลุดไปหลุดไป ไป ไป ออกไปแล้วไอ้ผีไป ออกไปไอ้ผี ไป เอ้ยไอ้ผีไอ้เวรมึงอย่าดื้อด้านไป โอ้ยผีไป โอ้ยไปเลยโอ้ยลุดไป เออ ลุดไป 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 ไป ไป เฮ้ย ลุดไป ลุดไป เฮ้ยทักขะทาวุธัง ทักขะทาวุธังทักขะทาวุธัง ทักขะทาวุธัง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผีออกไป เฮ้ยออกไป เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปหมดหลุดไปหมดไป เฮ้ย ไป เฮ้ย เฮ้ย ตะเคาะทอวุฒทอง ตะเคาะทอวุฒทอง ยกแรกก่อนยกแรกยกแรกพอกันเดี๋ยวช็อกตาย ไม่ใช่ผมมีคลิปอยู่ในในกลุ่มในเพจผมอะถ้าเล่น Facebook อะเดี๋ยวไปดูย้อนหลังได้ ผมมีคลิปอยู่
ที่แบบตรงนี้หายเลย
ก็หาอยู่แล้วผมเก่ง ผมเก่ง ที่ตกลงกันเรียบร้อยลืมหมด
ยังจำไม่ได้เลยว่านี่ที่ไหน
ชิบหายแล้วพูดเป็นชั่วโมงเลยลืมหมดเลยโอเค
ไม่ใช่ฉันไม่เคยออกมานอกบ้านไง
ไม่รู้บอกโอ้โหเดี๋ยวจะนู่นนี่นั่น ไม่รู้งงชิบหายเลยเออเอา เอาเปิดเสียงบอกจะช่วยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอเค จะช่วยสร้างช่วยอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นโอ้
อ๋ออันนี้ด้วยจิตส่วนตัวแล้วบอกอาจารย์ว่าสามัญสำนึกของฉันเอง
อ๋อ อันนี้ดีขึ้นไหม
หน้าอกหายเจ็บ
ยังไงมันต้องมาจนกว่าจะหาย
เออต้องมาอีกเนี่ย ตรงนี้รู้สึกมาเนี่ย
เดี๋ยวอาบน้ำมนต์ก็โอเค ไอเวนยกแรกผ่านอุ้ยลืมไปเพิ่งพูดเพราะๆหน่อย น้ำต้มน้ำต้มใบเตยก็กินได้โอเค
จริงเหรอ อาจารย์ทำไมไม่ถ่ายคลิปไว้ด้วย
ถ่ายผมถ่ายในเพจนี่ไงไปดูดิ ในกลุ่ม
ขอขอขอไอ้นั่นได้ไหมขอ
ก็เดี๋ยวไปไล่ดูไปไล่ดูในวันนี้ก็ได้ในในกลุ่มอ่ะ โอ้โห
คุณต้องบอกเนี่ย อาจารย์จัดการให้
อะไรนะ
อาจารย์ก็ไม่เก่งเรื่องอะไรอะไรก็ไม่เก่ง
อ๋อ
เก่งอย่างเดียว
ไปขอไปไปไปใครไอ้ไอ้ปราบไปทำให้เขาติดตามในเพจหน่อยนี่
ทำให้ฉันดูหน่อย
ไอ้ปราบในเพจเราอะ อ่ะ แล้วกดดูติดตามแล้ว TikTok ด้วยสองอย่างเขาก็เล่นบอกไม่รู้
ดูนะจ๊ะถ้าเราไม่ขึ้นลง TikTok คนดู เขาเพิ่งรู้สิว่าฉันมาทำอย่างนี้
TikTok ไม่ TikTok ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีเป็น
ฉันรู้คนเดียวนะ
เฟซอย่างเดียว Facebook Facebook ไปดูเอา
เพราะ เดี๋ยวคนดูแล้วว่าอะไร
อืม
ระดับปริญญาในแพทย์
ขอให้หายดีแล้ว
เออหายรู้เข้าใจหายเลยหน้าอกอ่ะ
เดี๋ยวรอมันจะหายขึ้นเรื่อยๆผมเป็นคนไม่ค่อยโชว์
นั่งรออาจารย์นี่เป็นชั่วโมงเลยนะ
อืม
โอ้ตาย
อันนี้ผมคือถ้าเกิดอายุขนาดเนี้ย คาไปแล้วนี่อายุยังเยอะไงผมก็เลยเอาแบบเบาๆซอฟๆถามมาดิ
นี่เบาๆเหรอ
เหยียบอกเลยนี่ยังไม่โดน
ถ้าเหยียบอกนี่สงสัยได้หาร่างใหม่อยู่อะ ต้องเปลี่ยน ไอ้หำเป็นไงมึงลืมตาโอ้โหโหเหี้ยยังวิญญาณไม่ออกจากร่างเลยใจเย็นนะไปโดนมานานแล้วเหรอ อ๋อหลายปีแล้ว รับรอง
เขาหาเหมือนพระ ไล่ตลอด
อ๋อพระไล่ตลอดอ้าวไม่หาพระมาหากูทำไม
อยากเปลี่ยนบ้าง
อยากเปลี่ยนบ้างโอ้ hardcore เลยพระไล่มันไหม
ก็มีเข้าเรื่อยๆ
อ๋อ
บางทีเอาน้ำมนต์มาก็
อืม เปิดเสียงให้ไหมไก่
ก็เสีย
มาได้เลยไม่ต้องจองคิวนะครับ โอ้
เออเอออาจารย์ก็ไหนเปิดเฟซบุ๊กให้ฉันสิ นี่โทรศัพท์ฉันฉันมันเหนื่อยนะไม่ได้คุยนะแกเล่นไม่เป็น อาจารย์ ฉันเป็นมากไหมถามฉันไม่รู้ตัวเลยเมื่อกี้
มากมากมากหนักเลยร้องเกียกเลยกิ๊ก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 เลยจริงหนักเลย
สี่คนจับอะ เนี่ยเนี่ยสี่คน
แต่ฉันสู้มันมีทั้งฉันจะสู้กับอาจารย์เลย
สู้เลยทีผมด้วย
มันแบบมีความ แต่สู้ไปสู้มา หมดแรง
ธรรมดาสู้ไม่ได้หรอก เดี๋ยวดูคนนี้ตัวตัวอย่างแล้วกันอันนี้แค่ยกแรก
ใครใครหนักกว่าสองคน หนัก
อืม
นี่ยังไม่จบ
นะ
นี่เพิ่งจะเริ่มต้น
โอ้ยเอาเลย
เอาไอเวน มึงยังไม่ออกเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวกูดูดิโอ้โหอีห่าจับดิ จับไว้โอ้โหกูให้กูพัก โอ้ยสัตว์จับจับไว้ปับ ออกไป อืม ออกไม่ออกโอ้โหไอเวนรักมากร่างนี้มึงจะออกไม่ออก ไป ไป ไปเลย ไป โอ้โห มึงมาจากไหน มึงจะออกไม่ออก ออกไปซะไอ้ผี ไป ไป ออกไปซะอย่ามาอยู่ ยกสองเริ่มแล้วไปไอ้ผี ไป ไปไป ไป ออกมานี่ ไป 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 เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเดี๋ยวมึงจะเออเท้าขึ้นมาอีกมามา ไปข้างเดียวข้างเดียวพอลงไว้เออ ยอมยัง เฮ้ย ยอมยัง ยอมยังผี ไป ออก ออก อยากเปลี่ยนเป็นกูบ้างได้ ยอมยัง ออกไม่ออก อือ ไป ไปไปยัง ไป ไอ้ผี ข้างเลยดิ แหมยกสองไอ้สัตว์ให้พักก่อน นะปล่อย ยกสองเอาจะคุยอะไรก็คุย ไล่ แม่ไอ้เวร อะไรนะลูกทำไม อ๋อ เป็นห่วงพ่อเหรอ ตกใจไหมร้องลั่นกว่าร้องลั่นกว่าไปวัดอีกเหรอไปวัดร้องลั่นไหม ไปวัดร้องดังเปล่า ไม่ดังนี่ร้องดังกว่าใช่ไหม นี่แหละโอ้ดีแล้วที่หลังมาที่นี่จะได้ร้องดังๆ <laughs> สบายไอ้ผีอะไรมึง
อาจารย์ อาจารย์ไม่เหนื่อยสู้กับเขาขนาดนี้
ครั้งอะไรนะ
ฉันเห็นเรื่องเหนื่อยอาจารย์ไม่เหนื่อย
อุ้ยผมสบาย ผมไม่ได้กินข้าวด้วยผมไร้ลูกศิษย์แต่ผมข้าวเขาผมกินไม่ได้หรอกรักษาร่างให้สะอาดแล้วก็ช่วยเหลือคนไป
ไม่ใช่ หนัก
ของก็หนักอยู่
โอ้โห
โอ้โหสติสตังมันฮึบ อุ้ยล่วงไม่จับเลย อ่ะจับอีกยกหนึ่งมา มายกสามหนึ่งไอ้ผี โอ้โหผัวมืดมาก จับไว้ เอายัง อ๋อ ยอมยัง ยอมยัง ไปไป ไปไป ไป มึงมึง มึงจำไว้ไปบอกผีแล้วกูชื่อขุนกวี ศรีสยามกัน อันนี้กูก็ใช้เท้าเหยียบเหมือนกันนั่นแหละ ใจเย็นอย่าเพิ่งคุยนะเดี๋ยวคุยที่หลัง อ้าวไอ้เหี้ยกูบอกอย่าเพิ่งคุย ออกไป โอ้โหมึงนี่ แดกแทบครบทุกรสอ่ะปล่อยพักก่อนเอาจนกว่ามึงจะออกวันนี้ โชคดีสบาย ให้พักเป็นยกเดี๋ยวช็อก กูว่าเข็ดแล้วมั้งทีเดียวไม่กล้ามาแล้ว กูดูทรงแล้วนี่มึงพามีมึงพาผัวมาเลยเหรอ โอ้โหแน่นอน ผัวบอกมึงพามาหาอะไรเนี่ยใช่ไหม ไอ้เหี้ยล่อกูก็ แล้วมันจะเบาโล่งโปร่งสบายเชื่อเหอะ มันทรมานเจ็บเจียนตายแหละของพวกนี้นะแล้วมันจะหาย มันไม่มีอะไรหรอกที่มันจะหายไปง่ายๆขนาดฉีดยาไม่ยังเจ็บเลยเหี้ยเข็มแทงที่หายให้น้ำกงน้ำเกลือแค่นี้เบสิก ดีกว่าตุย ไอ้หำ มึงเป็นมึงยัง <laughs> กาแฟกูกินสองแก้วนี่กูมานอนไม่หลับเมื่อคืนนี้ โอ้โห กูให้เวลาอีกสามวิมึงถ้าไม่ออกกูลงไปนะ พร้อมยัง ใครไม่ได้ไอ้นี่ใครเฮ้ย ไอ้ผัวมึงทำงานอะไรวะเนี่ย
ราชการ
ราชการเกี่ยวกับอะไรวะ
อยู่ เทศบาล
อ๋อทำงานเทศบาลรับราชการอบต
เทศบาล
อ๋ออยู่เทศบาลใช่ไหมโอ้ตายละ รับราชการมันไม่มีมันไม่เลือกอาชีพหรอกผีมันจะเข้าอ่ะ ยากดีมีจนอะไรมันไอ้นี่ได้หมดอะรับราชการกูก็รับราชการเหมือนกันแต่กูกลายเป็นหมอผีเนี่ย กูก็ทหารเก่ากันอะ
อันนี้ก็ทหาร
ทหารเว้ยแต่ย้ายโอนสังกัดไปอยู่อบตอ๋อไอ้เหี้ยฉลาด
อาจารย์บอกท่านเป็นแม่บ้านด้วย
อะไรนะ
โอเคเนาะ
กูก็ทหารเก่าเหมือนกันแหละไอ้นี่ก็ทหารเก่าได้รุ่นไหนไม่รู้
ทหารเรือ
ทหารเรืออ๋อทหารเรือทหารเรือ
โอ้ยท่านเป็นแม่บ้าน
ผมทหารบก แหมไอ้เหี้ยเป็นชายชาติทหารในอดีตด้วย
อาจารย์เขาให้
อ่ะปล่อยมันเป็นมันละ ไอ้เหี้ยให้ฟื้นก่อน อ่ะไอ้หนูเอาให้พ่อ เก็บไว้ นี่ของพ่อมึง อันนี้พระพ่อใช่ไหมเดี๋ยวกูใส่ที่พระพ่อมึงใส่ของพ่ออะไรวะอ๋อหลวงปู่ทวดโอเคไปเก็บไว้ โอ้โห นั่น
อาจารย์ถามหน่อย
ว่า
แล้วมันจะกลับมาอีกไหมเนี่ยไม่นะ
มีโอกาสถ้าเกิดสมมติถ้าเกิดมาหาผมอ่ะหรือว่ามาบ่อยๆอ่ะโอเคไม่ต้องกลัวแต่ถ้าเกิดสมมติมันมันรู้มันไปเติมของมาใหม่คือมันตั้งแต่ว่ามันจะจ้างใหม่หรือเปล่า
อาจารย์เดี๋ยวฟังนะฉันยังสงสัยว่าฉันก็ไม่รู้ว่าฉันมีอะไรมากมาย แต่เนี่ยเรารู้สึกว่า อันนี้ถ้าเผื่ออาจารย์อยากให้อาจารย์นั่งดูว่าจากฉันถูกกระทำหรือฉันโดนคนแบบ
โดนทำ
ฮะ
โดนคนทำจบ
ฉันก็เซ็น
มันพูดไปแล้วมันพูดในคลิปแล้วเนี่ยก็ เขาเรียกอะไรคนดูแลเขาก็ถ่ายรูปนี่เนาะถ่ายไว้ก็ให้ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าเขาถ่ายไม่หมด
ฉันอยากรู้นะว่าตัวฉัน
โดนของครับโดนอาจจะเป็นของกินอาจจะเป็นอะไรก็ได้อาจจะอยู่ในบ้งในบ้านผมไม่รู้หรอกเพราะมรดกผมไม่รู้ว่าคุณมีมรดกเท่าไหร่คุณรวยขนาดไหนผมไม่รู้แค่นั้นเองอ้าวอีเวน โอ้ตายแล้วเป็นไงบ้างทหารเก่าเนาะ โอ้ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยทีนี้
สี่สิบห้า
สี่ห้าโอ้ยตายแล้ว นะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวยังไงมาเช็คอาการอีกรอบรู้ป่ะ มึงมาจนกว่าจะหายแล้วแต่มึงมึงจะไปวัดก็ได้อาบน้ำมนต์ก็ได้อาบน้ำมนต์ก็แค่หนาว แต่กูนี่บ่มหนามออกจากตัวเลย เออมันจะโล่งโปร่งเบาๆ รับรองผีตัวนี้กูล่อให้หายแน่นอน นะเดี๋ยวจะมีอาบน้ำมนต์ไปอาบข้างนอกนะโอเคไหม เออ โอ้สบายนะมึงนี่ก็หนักเหมือนกันเนาะโดนมาเนี่ย ไม่อาบน้ำมนต์มันก็
คือคือ
คืออะไร
นายกเก่าเขาเขาชอบด้านด้านใจ
อ๋อ
เขาทำก็ทำตายทุกคนเลยแล้วก็
โอ้โหทำตายทุกคนมึงรอดหรือว่าดวงแข็ง
ผมก็ไปหานี่ครับแบบพระนะครับไปหาพระพระอาจารย์ก็
เป็นไรเดี๋ยวรอถ้าเกิด กูให้เวลาไม่เกินมาหากูสักพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่างมึงก็มาอีกก็ได้มึงจะนอนนี่ก็ได้นะ คือไม่รู้นะถ้ามึงต่อเนื่องไหวมึงอยู่จังหวัดไหน
สุพรรณครับ
โอ้ยเหี้ยใกล้ๆอำเภออะไร
ครับสองพี่น้องครับ
สองพี่น้องโอ้โหแถวนี้เอ็มกลับบ้านไปพรุ่งนี้มาใหม่ก็ได้
ครับอาจารย์
นะมาจนกว่าจะหายนะ สุพรรณสองพี่น้องตอนนี้อยากจะหาเมียสุพรรณสักคนหนึ่งเนี่ยรับสมัครเมียสุพรรณนะ <laughs> ได้อ่านน้ำมนต์ ฮะอ๋อเสริมดวงด้วยเขียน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  เสริมดวงนะ เอารับสมัครเมียสุพรรณบุรีสักคนหนึ่งนะครับ
พรที่อยากได้พี่อยากได้อะไรบ้างงานเงิน
จะไหมตาจอน
ครัว
เอาเมียไหม อะไรนะ ว่าอะไรนะ เอาเมียไหม
อ่า
อ้าวไอ้เหี้ยอะไรยวันล่ะ
อ่าซื้อด้วยออกซื้อด้วย
โอ้ยตายแล้วไอ้เหี้ยยวันดูอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ เดี๋ยวจะไม่ไหวแล้วจะข่มปีแล้วเนี่ย
อย่าไม่ให้จอนหวานเจี๊ยบแล้วจอมขนปิดแล้วมึง
สี่คนมี
ดูเต็มๆได้ที่ไหนคะ
ดูเต็มๆได้ที่บ้านฟ้าครับบ้านฟ้าอาจารย์ขุนกวีศรีสยามนะครับนะพิมพ์มาเลยจะมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่มีสมาชิกติดตามหนึ่งล้านเจ็ดแสนคนหรือไม่ก็ ข้างหน้าเข้าไปหน้าหลัก
อาจารย์เป็นมาสี่
ลิงก์ครับลิงก์ถึงบ้านฟ้าเลย ที่ลิงก์ด้านหน้าตอตอครับนะกดเข้าไปดูที่ลิงก์ นะเข้าไปได้เลย นะ โดนจริงคุณโดนแล้วคุณโดนหนักด้วยคุณโดนจ้างแพงด้วย แต่ถ้าเกิดคุณไม่มาหาผมคุณอาจจะถึงเสียสติสมองฟั่นเฟือนได้หรือไม่ก็เดินคุยคนเดียวได้
อันนี้ ใช่
ประมาณนั้นนะแต่คุณมาหาผมสติคุณจะดีขึ้นผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะมีทรัพย์สมบัติพัฒฐานมากมายขนาดไหนผมมีหน้าที่ช่วยคือช่วยผมไม่รู้ว่าคุณจะเอาอะไรมาให้ผมผมไม่ได้สนใจในตัวมันนี่คุณอยู่แล้วผมมีหน้าที่ที่จะช่วยคุณพอจบ ที่ผม
ถือว่าเป็นบุญฉัน
ผมสร้างตรงนี้มาแล้วแต่ศรัทธาผมสร้างมาได้ระยะเวลาสองปีที่ตรงนี้คือทุ่งนาเก่าไม่มีต้นไม้สักต้นต้นไม้ที่นี่ซื้อทุกต้นทุกอย่างคือมันนี่หมดจากลูกศิษย์ที่เขาแบบคุณหาย เขามาช่วย
อาจารย์ที่ฉันเจออาจารย์เนี่ยนะฉันอธิษฐานจิตนะ
เอ้าได้
ฉันบอกให้
ได้เลย
อธิษฐานจิตนะ
ได้เจอแล้ว ผมบอกว่าผมไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยคนคนนั้นเขาจะมีทรัพย์ขนาดไหนผมช่วยคนทุกระดับชั้นเหมือนกันหมดที่นั่งอยู่กับผมเนี่ยลูกศิษย์ผมหมดเลย
คือฉันเนี่ย เป็นคนที่มีสติแล้วคุมได้
อืม
แต่วันนี้มันอะไร มันไม่สามารถแม้ที่คนสนิทนะที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กนะยังจะต่อยหน้ากันหลายครั้งแล้ว
ก็ถึงบอกว่าทุกนี้มันเรื่องที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถที่มันได้ถ้าเกิดไปให้โรงพยาบาลศรีธัญญาวินิจฉัยก็บอกมึงบ้าหมอที่บอกมึงบ้าจิตอ่อนนู่นนี่นั่นแต่มันไม่ใช่
อาจารย์ อาจารย์รู้ป่ะฉันไปหาหมอแล้ว หมอจิตเวช
อืม ชีวิตมาแล้วด้วย แน่นอน โอเคอยู่เทศบาลนะ
ครับ
แล้วเขาแล้วเขาหมดวาระไปยัง
เขาไม่ได้ครับ
ฮะ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้
ไม่ได้เราก็สบาย
ครับก็คนชั่วครับ
<laughs> มันก็เกือบตายแล้วเมื่อกี้นะโอ้โห
ใช่ครับโอ้เย่
แสดงว่าไอ้คนใกล้ๆนี้ไปหมดแล้ว
ครับ
เหลือเจ้าคนเดียวที่เหลืออยู่ก็เกือบไปเหมือนกันเนาะ
ครับ แย่
เกือบไปแล้วแย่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 ดีครับก็ดูหนักพอสมควรนะ
ครับ
อืม รอสักสามสี่ยกเหมือนกันนะ ลูกลูกชายนี่เป็นไงบ้างมันไหม มันเห็นพ่อมึงโดนตีสนุกโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักดับเพลิง
นักดับเพลิงมึงเป็นหมอไหม หมอผี เอาอีก
ต้องมองผีไม่เอาต้องหมอได้
อยากเป็นหมอผีไหม
อาจารย์ยังขาดนะของฉันไม่ทำตรงนี้นะ
อะไรครับ
ฉันต้อง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทำนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้นั่งพักก่อนให้นั่งพักก่อนนะ
เพราะมือมันรู้สึกมันผิดปกติ
ได้
แม่ต้องทำเพราะว่ามือข้างนี้มันผิดปกติเหมือน มือข้างนี้มันถูก
อืมหน้ามานี่นะ อ่ะไปอาบน้ำมนต์ก่อนพรุ่งนี้มาอีก ไปหาเซมี่ต่อไปอาบน้ำมนต์
มา
โชคดีเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอคนอื่นก่อนนั่งก่อนนั่งรอก่อนเดี๋ยวเอาคนอื่นก่อนเพราะมันคิวไว้นี่อยู่แป๊บเดียว เอามาคิวต่อไป